สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ มาบวชนาคที่วัดเดือนเพ็ญค่ะ เลยถือโอกาสพามาชมบรรยากาศที่วัดนะคะ บริเวณรอบวัด ตรงนี้เป็นวิหาร ของ หลวงพ่อเฮียง เจ้าอาวาสวัดเดือนเพ็ญที่เป็นผู้มาก่อสร้างครั้งแรกนะคะ ตอนนี้ท่านมรณภาพแล้ว อันนี้จะเป็น ตัวแทนของท่านค่ะ เป็นภาพ หล่อ ของท่านนะคะ เป็นรูปหล่อของท่าน ค่ะแล้วก็จะมาชม รอบๆบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น พระพิฆเนศค่ะ เขาก็จะมีป้าย คาถาบูชา อยู่ที่ตรงด้านหน้าท่านด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหน จะบูชา กล่าวคาถาบูชาท่าน ก็ แคปหน้าจอไว้นะคะ เดี๋ยวจะตั้งให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคาถาน่าจะ ท่องได้อยู่นะคะ มองเห็นชัดอยู่นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับ ผู้ที่ต้องการคาถาบูชาท่านพระพิฆเนศ ค่ะ แล้วเราก็จะไปชม จุดต่อไปนะคะ ตรงที่เห็นเป็นสิ่งก่อสร้างตรงนี้เขาจะสร้าง สถานปฏิบัติธรรมนะคะ ของทางวัดเดือนเพ็ญ แล้วเราก็จะมาชมจุดนี้กันต่อนะคะ พระมหาจักรพรรดิค่ะตรงนี้ ต้องถอยไกลหน่อยนะ ถ่ายมองไม่เห็น นี่ค่ะรูปขององค์ท่าน แล้วก็มีป้ายคาถาบูชาท่านอยู่พร้อมนะ วัดเดือนเพ็ญค่ะ จังหวัดชลบุรี ถ้าท่านใดสนใจอยากจะมาเที่ยวชมมาทำบุญที่นี่ก็เชิญนะคะ ตรงนี้จะเป็น น้ำพุ ขององค์ นาคราช แต่ไม่มีป้ายอะค่ะ ก็เลยไม่ทราบว่า ตรงนี้เป็นองค์ใด ค่ะ แล้วเราก็จะไปกันต่อ ตรงนี้ย้อนแสงนิดนึงอาจจะ มาที่ สีแดง เพื่อนๆเห็นสีแดงก็น่าจะพอทราบนะคะ ว่าตรงนี้คือจุดของท่านใด นี่เลยค่ะ จะมีคาถาบูชาท่านอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนท่านใดอยากได้ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แคปหน้าจอ นี่นะคะ ภาพขององค์ท่าน นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ องค์ พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ แล้วเราก็จะมาต่อกันที่ภาพนี้นะคะ ท่านยมบาลค่ะ ภาพนี้ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาเดิน ขึ้นโบสถ์กันนะคะ โบสถ์ของวัดนี้จะ ขึ้นเนินเขานิดนึงค่ะ ก็ชมบรรยากาศ ทางเดินขึ้นเขานะคะ ขึ้นไปบนโบสถ์ ตรงนี้จะเป็นหอระฆังค่ะ ก็สวยงามนะคะ ทองพันช่างค่ะ เห็นแล้วก็แวะชมสักนิดนึง ย้อนแสงนะคะ ตรงนี้อาจจะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ทางนี้เราจะพามา กราบ พระศรีวลีนะคะ ต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะองค์รูปพระศิวลี มีคาถาบูชานะคะ ถ้าท่านใดอยากได้ก็ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เดี๋ยวเอามุมที่แสง แดดส่องแล้วกันเผื่อจะชัดกว่า ตัวเล็กไม่แน่ใจนะคะว่าเพื่อนๆจะดูได้ป่ะ ก็ถ้าใครใช้คอมพิวเตอร์ก็จะตัวใหญ่หน่อยนะคะ ถ้าใครใช้โทรศัพท์ก็จะเล็กนิดนึง อาจจะอ่านไม่ค่อยถนัด ขยายดูเอาแล้วกันนะคะ เพื่อนๆคงแคปไปแล้วนะคะ